สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณครูทุกคนร่วมแสดงความยินดีกับเด็กๆ ที่เด็กๆจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอีกระดับหนึ่งจะต้องไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษา คุณครูทุกคนรู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก แล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจ เรียนหนังสือประพฤติตัวให้เป็นเด็กดี ให้สมกับที่คุณครูโรงเรียนเชิดเจิมศิลป์ตั้งแต่ระดับปฐมวัยทุกๆคนได้เฝ้าดูแล ตั้งแต่บางคนที่อยู่อนุบาลหนึ่งมาเข้าอนุบาลหนึ่งบางคนก็มาเข้าในชั้นระดับประถมศึกษา ก็ขอให้ทุกๆคน นะคะ ไปเรียนในระดับมัธยมศึกษาด้วยความตั้งใจ เป็นเด็กดีของคุณครูประพฤติตัวให้ดี ให้สมกับที่เป็นเด็กโรงเรียนเชิดเจิมศิลป์อย่าให้ใครเข้ามาตำหนิ อย่าให้ใครเข้ามาว่าเราได้ ขอให้เด็กๆทุกๆคน โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ปีนี้เด็กๆก็จะอยู่ในโรงเรียนเป็นศิษย์ของโรงเรียนเชิดนะคะ เป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอให้เด็กๆเมื่อออกไปแล้ว อย่าลืมคุณครูวิชาความรู้ที่เด็กๆได้สั่งสมมา ได้รับจากโรงเรียนเชิดนะคะ เด็กๆจะไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งดีๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะลูกๆป.6 ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นครูขอแสดงความยินดีกับลูกๆทุกคนนะคะ ที่จะจบชั้นป.6 ไปต่อชั้นม.1 นะคะ ขอให้ลูกทุกคนนะคะลูกประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจนะคะไปเจอปัญหาอะไรทุกอย่างขอให้ค่อยๆแก้ไขนะลูกนะ การเรียนม.1 ก็ยังยาวไกลนะคะ ลูกขอให้ลูกตั้งใจแล้วก็นำความสำเร็จมาให้กับครอบครัวนะคะ ครูขอให้ลูกโชคดีทุกคนค่ะ
ครูนุชนะคะลูก แล้วก็คุณครูป.2 ทุกๆท่านนะคะ ขอแสดงความยินดีกับลูกๆทุกๆคนนะคะ ที่จบป.6 แล้วลูกก็ต้องไปเรียนต่อที่อื่นนะคะ ลูกขอให้ลูกตั้งใจเรียน แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียน แล้วก็ลูกอย่าลืมนะ เป็นคนดีนะคะลูกนะ คุณครูทุกๆท่านที่อยู่เชิดเจิมศิลป์รอความสำเร็จของลูกอยู่ทุกๆคนเลยขอให้ลูกประสบความสำเร็จทุกๆคนเลยนะคะ ลูกคิดถึงลูกทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตั้งใจเรียนนะคะลูกนะ ดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกๆ เชิดเจิมศิลป์ทุกคนนะคะ คุณครูขอแสดงความยินดีกับลูกๆทุกคนนะคะ ที่ได้ประสบความสำเร็จกับก้าวแรก คุณครูขอฝากให้ลูกๆทุกคนนะคะ ได้นำคำขวัญของโรงเรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ คุณครูอุ่มก็เช่นกันนะคะ ขอให้ลูกๆทุกคนออกจากเชิดเจิมศิลป์แล้วก็ขอให้มีอนาคตก้าวไกลนะคะ ขอให้เรียนทุกคนโชคดีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครูวินะคะ ขอแสดงความยินดีกับ นักเรียนนะคะ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วนะ จบจากรั้วชมพูฟ้าแล้ว ดูแลตัวเองนะลูก คุณครูเป็นห่วงตลอดนะคะ โชคดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้เรียนจบในวันนี้นะ ก็คุณครูไม่มีอะไรที่จะพูดมากนะนอกจากเกิดเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้ครับ
สวัสดีค่ะ ลูกๆโรงเรียนเชิดเจิมศิลป์นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ลูกๆจะได้อยู่รั้วชมพูฟ้า คุณครูหวังว่าในปีต่อๆไปนะคะ ลูกๆก็คงจะก้าวไปสู่บันไดที่ลูกฝัน นะคะ แล้วก็ทำฝันของลูกให้เป็นจริง เจออุปสรรคใด ๆ ก็ตามนะคะ ขอให้ลูกอย่าท้อนะคะ แล้วก็สู้ไปกับมัน ขอให้สนุกกับ สิ่งที่ลูกตั้งใจเอาไว้นะคะ โชคดีค่ะ บาย
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งแล้วที่นักเรียนของครูจบการศึกษาออกไป ครูขออวยพรให้นักเรียนของครูทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในการเรียนสุขภาพแข็งแรง เป็นคนดีของพ่อแม่แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนป .6 ทุกคนนะคะ ปีนี้ก็จบแล้วนะคะป .6 ครูดีใจด้วย แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเข้าม.1 ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่เป็นเด็กดีของประเทศชาติ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่รักทุกคนนะคะ วันที่นักเรียนรอคอยได้มาถึงแล้วค่ะ แต่ขอให้ นักเรียนทุกคนนะคะ จะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง มั่นใจ และขอให้ ตั้งอกตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน แม้จะผ่านพ้นไปในระดับหนึ่งแล้วก็ตาม การก้าวไปข้างหน้าย่อมต้องให้เกิดความมั่นคง และถาวรและมีความตั้งใจให้เกิดความเจริญก้าวหน้ากว่าที่ผ่านมา ก็ขอให้ จากไปและได้รับโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่เรียนจบ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 นี้ทุกคนด้วยนะครับ การเรียนจบจากที่นี่ไปเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการศึกษาในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ครูไม่มีพรใดๆจะอวยพรให้นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นักเรียนจะได้รับเกิดจากความสามารถของตัวนักเรียนเองนะครับ ก็เพียงขอให้นักเรียนมีสติ และก็ดำเนินชีวิตด้วยการมีสติและสัมปชัญญะอยู่เสมอนะครับ
สวัสดีนักเรียนทุกๆคน ขอให้นักเรียนจบจากเชิดเจิมศิลป์ไปแล้วก็ขอให้โชคดี ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ทำโชคดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนป .6 ทุกๆคนนะคะ ยินดีกับการจบการศึกษาในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่ดีนะคะ จดจำนะคะในเมื่อเราเป็นเลือดชมพูฟ้าอยู่ร่วมกันมานะคะหลายๆปี สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะนำไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการศึกษา แล้วก็ในเรื่องของอนาคตต่อๆไปนะคะสุดท้ายนะคะที่จะฝากก็คือเรื่องของการมีสตินะคะในการครองตนนะคะในการขยันหมั่นเพียรในเรื่องการศึกษาขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูแก่ๆพูดซ้ำๆคำเก่าๆ ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าเข้าใจไหม ทุกถ้อยคำครูอยากบอกออกจากใจ เพราะอยากให้ศิษย์ตนเป็นคนดี พูดซ้ำๆคำเก่าๆ ครูแก่ๆ สอนศิษย์รักดุจพ่อแม่ไม่หน่ายหนี ทั้งชื่นชมบ่นว่า ถึงด่าตี อยากเห็นศิษย์เป็นคนดีสีสังคม จากคำประพันธ์ของคุณสฤษีนะคะ คุณครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนของครูทุกๆคน ที่เรียนจบชั้นป.6 แล้วครูดีใจเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นในวันนี้คุณครูขอตั้งจิต อธิษฐาน คุณความดีที่คุณครูตั้งใจสอนนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนห้องใดคนใดชั้นใดก็ตาม ตั้งใจสอนด้วยความมุ่งมั่น ให้กับศิษย์รักศิษย์ที่ดีทุกคน เพราะฉะนั้นศิษย์คนใดก็ตามที่มีความตั้งใจ อดทน อุตสาหะ แล้วก็มีความรักเคารพคุณครู ครูขอความดีของครูทั้งหมด โปรดช่วยคุ้มครอง นักเรียนของครู ได้สมความปรารถนาได้ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นดังหวัง แต่ขอให้เป็นสิ่งดีต่อสังคม ขอให้ทุกคน ก้าวไปด้วยความมั่นคง คุณครูหวังว่าสิ่งที่ครูให้นักเรียนของครูทุกๆคนที่ตั้งใจและรักเคารพครู จะ นำไปสู่ซึ่งความคุ้มครอง ให้นักเรียนของครูทุกคนโชคดี มีอนาคตที่ดีในการศึกษา เมื่อเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ พบกับความมั่นคง แข็งแกร่งในชีวิต ขอให้นักเรียนของครูทุกคนโชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ คุณครูขอแสดงความยินดีกับทุกคน ที่จะจบ การศึกษาระดับประถมศึกษา ครูขออวยพรให้พวกเราทุกคน มีความสุข และมีความสำเร็จในการที่จะก้าวขึ้นไปสู่ ชั้นมัธยม สิ่งที่ครูขออยากจะฝากคือ สิ่งดีงามที่เราได้รับจากครูโรงเรียนเชิดเจิมศิลป์ไป ขอให้ลูกๆทุกคนจงรักษาความดี และ ไปศึกษาหาความรู้ให้เจริญก้าวหน้า ในชั้นระดับมัธยมศึกษา ขอให้ทุกคนจงจำไว้ว่า นักเรียนทุกคน เป็นคนดี เป็นสีชชส คุณครูก็อยากจะฝากให้ เราไปขยายความดีสู่สังคมภายนอกให้ยั่งยืนตลอดไป ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาทุกพระองค์ จงคุ้มครองลูกศิษย์ของครูให้อยู่เย็นเป็นสุขและเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ ในชีวิต การศึกษาและชีวิตครอบครัวตลอดไป สวัสดีค่ะ
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัวในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน
จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่าง
เราจะเดินร่วมทางไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋ย
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่างเราจะเดินร่วมทางเราจะเดินร่วมทางไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋ย
เธอจะยังมีฉันอยู่ อยู่ข้างกันเธอจะมีฉันอยู่ อยู่ด้วยกันเธอจะมีฉันเราจะมีกันไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าทุกข์จะสุขจะอยู่ช่วยกันฟันฝ่าจะเจอช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีเท่าไรกอดคอกันไว้ จะไม่มีใครทิ้งใคร หากว่าเธอเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน โอ้ เพื่อนต้องอยู่ด้วยกันจะทิ้งกันได้ไง หากวันไหนสนุกฉันยังสุข
ใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเธอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ่ย
สวัสดีครับ
พวกผมเป็นตัวแทนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมมีความประทับใจในโรงเรียนนี้คือ เรื่องการเรียนการสอนนะครับผม คุณครูตั้งใจสอนพวกผมดีมากๆ แล้วก็ ทางด้านของการเรียนผมเรียนมาตั้งแต่อนุบาล1แล้วก็ผมอยากจะขอบคุณคุณครูทุกคนมากครับ ที่คอยสอนผมมาตั้งแต่อนุบาล1ยันป.6 ผมประทับใจมากครับผม
ผมก็ ขอขอบคุณโรงเรียนนี้มากๆครับ เพราะว่าคุณครูแล้วก็ทุกคนในโรงเรียนนี้ทุ่มเทกับเด็กนักเรียนในโรงเรียนนี้มากครับ เพราะว่าพวกผมเรียนมากันตั้งแต่อนุบาล1จนถึงประถมศึกษาปีที่6ครับ โรงเรียนนี้ทำให้พวกผมได้ประสบการณ์ที่ดี ได้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงครับ โรงเรียนนี้ได้ให้เพื่อนที่ดี ได้ให้สังคมที่ดี แล้วก็ได้ให้การเรียนการสอนที่ทำให้พวกเราได้ไปต่อยอดได้สูงขึ้นครับ
เราเรียนมาตั้งแต่อนุบาล1โรงเรียนสอนให้พวกเรามีประสบการณ์และมีความรู้ค่ะ พวกเราจะตอบแทนโดยการทำคะแนนโอเน็ตให้ได้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนของชั้นป.6 ครับ ผมเรียนที่นี่มาตั้งแต่อนุบาล1ถึงป.6 ครับ ความประทับใจของผมคือผมขอบคุณคุณครูที่คอยสั่งสอนหรือทำให้ผมคิดเลขเป็นเรียนหนังสือ แล้วก็ให้อ่านหรือเขียนได้ครับ ส่วนความประทับใจของเพื่อนคือ เพื่อน ของผมมีนิสัยแตกต่างกันออกไป บางคนก็มีนิสัยดี บางคนก็มีนิสัยไม่ดีครับ ส่วน เวลาผมอยู่ในยามลำบากเพื่อนของผมก็จะคอยมาช่วยผมตลอดครับ
ส่วนเรื่องของหนูนะคะ หนูเรียนที่นี่มาตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.6 นะคะก้าวแรกที่หนูได้เข้ามาที่นี่หนูก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าที่นี่คือที่ไหน หนูรู้แค่ว่าที่นี่ให้ความสุขกับหนูให้ความรู้ แล้วก็ให้เพื่อนมากมายกับหนูค่ะ หนูก็อยากจะขอบคุณคุณครูที่ให้ความรู้กับหนู คอยสั่งสอนหนู ในยามที่หนูทำผิดนะคะ ส่วนเรื่องเพื่อนก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยให้กำลังใจเวลาหนูทุกข์ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นเพื่อนที่ดีตลอดเวลาค่ะ สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็ขอขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รุ่นที่จะจบในปีการศึกษา 2562 ดิฉันมีความในใจจะบอกว่า ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ในโรงเรียนนี้ในเวลา 6 ปี ถ้าดิฉันทำอะไรผิดไว้ ดิฉันก็ขอโทษขออภัยกับคุณครูด้วยค่ะ ดิฉันขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ ให้สร้างความสนุกสนานให้ฉันค่ะ
สำหรับกับผม ผมมีความภูมิใจที่ได้มาอยู่โรงเรียนนี้ มีเพื่อนมากมายและมีคุณครูสั่งสอนให้ผมเป็นคนดี
สำหรับผมมีความรู้สึกดีที่ได้มีเพื่อนที่ดีที่อยู่โรงเรียนนี้ ก็เพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกันก็อย่าลืมกันนะนึกถึงกันนะ สำหรับพวกเราขอขอบคุณครับ